สบายดีวันจันทร์วันที่สเดือนเจนยูรีสองพสาเอ็เวลา16บหกนาสิหกนาทีสิบหกนสหกส่สิบแปาทีสี่โมงสี่สตอนแรงอยู่ที่ j จสเปอร์เนสโนพาร์คแล้วมนเติมแคลกรี จากแบมเล็กด้วยมาจาสเปอร์มาในขี่รถมานำคำลาครับรถตั้งแต่อัพม,ม,มาตื่นลุกตั้งแต่หกโมงเสาร์ไปละแลกรถมาหกโมงสิบห้านาทีออกจากวัดมาสื่อแมคโดนัลด์เอดัมสนยูอยู่แคลกะรีผู้ละกอบเลยกินมา มาใส่น้ำมันลดอยู่ห,ห,ห,หล็กลุยเราจะได้เงินสิบดอลลาร์จากงมไทยมาถวายเห็นกูบ้าเราเดินทุดงอยู่ป่าถวายสักสิบเนี่ยพ่ทานด้เสกเท่านั้นกันเสกอยากได้หา <c oughs> นน้ณีพุทานได้เสกก็เลยได้สิบสิบกุศลสตากมาสองขวด ปีงน้เลยจ้ะตอนนี้ขี่รถมากกลรเสีหอดจะสเปรดได้อีกประมาณสิบหรือสาบนาทีแหละกล็สิหอดแล้วก็ยังยานานอยู่คนทางก็าอาจจะประมาณสามสิบโมงหรือว่าสิบโมงตอนแรกเราจะสิหอดวัดในม,มันนี้ก็คนทางก็ค่อนข้างจะจะสะดวกสบายไายกว่าที่จะคิดอันนี้ใช่เปิด cho đại cho mọi người.